ขอโทษที่ผมดองงานทุกงาน ไม่ว่าจะงาน vlog งานเกม งานจิปาถะต่างๆ นานา
Toma, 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 na buceta.
ซึ่งมันมีเหตุผลอยู่นะ คือไอตอนช่วงเดือนห้าเนี่ย ไม่ดิ เดือนหกเดือนเฮี้ยนี่เนี่ย กูเป็นไข้ เอ้ย ไอเฮี้ย กว่าจะกลับมา คลิปล่าสุดลงประมาณสองเดือน ก่อนที่จะเริ่มคลิป ก็ไอมีกิจกรรมมาฝากคือกิจกรรมแจกเกมโดยตังกูเอง ซึ่งขั้นตอนง่ายๆ แค่เข้าไปสมัคร Google Form ที่กูให้อยู่ description แค่นั้นแหละ แต่กูไม่รู้ เอ้ยแต่กูไม่บอกหรอกว่าเกมอะไร ไว้เจอกันวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ มั้งนะ เปิดคลิปโดยไม่บอกใครทั้งนั้น <laughs> มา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 โอเค welcome to เอ่อช่องกูอีกรอบนึงในรอบสองเดือน วันนี้มากับเอ่อเพื่อนเหี้ยๆของกู เอ่อ งั้น โอเค มีเวลาหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาที <laughs>
เอาจริงเอาจริงดิอืม
ทับ ทับลายแม่ง เอ่อ อืม เอา
Johnny Cage,
จอห์นนี่ เค
Erron Black.
เอเลนแบก
เออ
เอ่อ สุ่มด่าน
ไป
โอ้ย
The Hourglass.
อ่า ไอ้เหี้ย หัวคุยโคนิก้าเหี้ย
อืม
หัวร่น
คนมา
โอ้แบกใครมา โอ้โห หน้าใครเนี่ย
Oh, dude, I love Westerns.
โอ้
เลิฟ
The bullets are real, Cage.
อู้
So are my fists.
เออ
อืม
Round one, fight.
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย บอกแล้ว เวลเหมือนกัน เวลเหมือนกัน แต่ฝีมือคนละเรื่อง เหมือนกับโดนรับน้องไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเหมือนกับโดนรับน้องว่ะ โอ้ยเหี้ยก็โดนรับน้อง เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยโอ้ย โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเบรกแป๊บนึง ดูดิมีท่าอะไรไม่ท่าแป๊บนึงนะ เราเราดู
Round two,
เราดู
fight.
หยุดอยู่นิ่งนิ่ง
อืม
โอ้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 ย
เตะ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อ่าอ่า
ฝีมือคนละเรื่องยี่ฝีมือคนละเรื่องเหมือนถึงกูเลย
อุ้ย
เฮ้ย
ผีแม่ง
เฮ้ เฮ้ยแน่แน่จริงแน่แน่จริงใช้แค่ตีนดิวะ โอ้ย
ไม่เนียนตี
โอ้ย โอ้ยเหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ย
เรียบร้อย หมดกันนารา หมดกันนารา
ตัวไหนวะ
อ่ะ อ่ะอ่ะ
กูจำไม่ได้แล้ว
อู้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 แหละ
อ่ะ
ไอ้เหี้ย
ว่า
อู้มีการโอ้โห มีการโชว์ด้วยว้าว มีการโชว์ด้วยนี่ว้าวสุดยอดไปเลยว้าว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 ไอ้เหี้ย มีการโชว์ยิงเหรียญอีกมามา
อ่าได้เลย ไม่ได้เก่ง <laughs> ไม่ได้เก่งอะไรอืม โชว์ยิงเหรียญไม่ได้ไม่ได้แปลว่าเก่ง
รู้รู้ไหมกูฝึก Mortal Kombat สิบเอ็ดมามาช้านานนะเว้ย
โอ้
ด้วยระดับความยาก easy ถึง very easy
อือฮึ
ไอ้สัตว์จะแย่ง อย่าแย่งไม่โดนแย่งกันแล้วช่างแม่ง
อ้าว
เออ โลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยม
เหี้ยโจ๊กเกอร์
โลกมันกลมแต่สังคมมันเหลี่ยมครับมึงเจอค้อนกูเหี้ย
เอาลง อืม
บางทีเกมจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะฮะ
เปลี่ยนเล็กๆน้อยๆก็ได้อือฮึ โอเคไม่รีบไม่รีบร้อน <laughs> หมดแล้ว
โอ้ยเหี้ย
เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย เอ้ยกูทำอะไรของกู
ปึ๊บ
<laughs> กูทำอะไร
อะไร อะไร บางทีเกมมันจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย เหี้ยแรงวะ
แรง
นี่มึงแอบใส่ของมาหรือเปล่า ทำให้ของมันแรงไงวะ ไอ้เหี้ย
อุ้ย
บางทีเกมมันจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะฮะ
ใช่ใช่ ไม่รู้จะเปลี่ยนตอนไหนแล้วนะเออ
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันเปลี่ยนจริงมันเปลี่ยนจริงโอ้โห
อุ้ย เฮ้ยรับจากกะโหลกไหม
เฮ้ยโอ้ย อืมอืมอืมมันเล่นกูแล้วเล่นกูแล้ว
โอ้ย
อืม
รับจากกะโหลกไหมครับ
โอ้ยโอ้โห
ปึ๊บ อู้
เตะเตะ
โอ้ย
โอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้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 
อืม
คุณ
เฉย
โอ้โห ลมเย็นๆเรามาเล่นชักว่าวกัน
เออ
โอ้ย โอ้โหชิงชิงใช้เลยโอเคกูตายกูตาย กูตายกูตายกูตายเอ้ย
ตายตายแล้วกูตายแล้วไม่ต้องไม่ต้องลุกกูตายแล้ว
<laughs> ฟินหิม
ให้ตายกูกูไม่มีท่านี่ด้วยกูลืมท่าด้วย
อ้าว อ้าวโง่เลย โง่
โอ้
อ้าว เนี่ย
โอ้ลืมท่าลืมท่า
มันโง่ โอ้ดูตูดแห่งดูตูดแห่งอินเดียดิ
อะไรอีเดนนี่
โอ้ตูดแห่งกิตานาคาร Do you see that? Do you see that? The ตูดแห่งอินเดีย
สูตรแห่งอีเดนนี่
ทีนี้เราลองเล่นแบบใช้ใช้ตีนล้วนไหม
เฮ้ย แบบนี้
ตีนล้วน
เอาตัวไหนดี เอาวะ <laughs> ต้องลองมาแล้ว
เอาเฮ้ย
เอ้ย สำนักเดียวกัน
สำนักหัวเหม่งเหมือนกัน
เออ แต่ลูกแต่ลูกแข็งผมยาว
เออ งั้นเออเอา
เอาจริง
ตรงไหนที่มัน เอ่อไหนวัดเส้าหลินวะหาแป๊บหนึ่งวัดเส้าหลินไม่มีก็นี่แล้วกัน
ว่า เชียงตุง
ใกล้ใกล้เคียงสุดละ
ใช่ใช่ แต่แค่ทุกคนที่อยู่ในนั้นแม่งเป็นศพหมดแล้ว
เออ โดนโดนนี่ไง Your soul is mine
ขาตะคริวแดกโอ้ขาตะคริวกูไอ้ขา
<laughs>
ขาแดกไอ้ตะคริวดาแดกขากูช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยตะตะคิวตะคิว
นั่งนั่งนานเกิน
แล้วตะคิวแดกขาตอนที่เล่นแบบตีนตีนล้วนๆไอ้เหี้ย
ไม่ต้องพูดมากได้เวลาแล้ว
ไอโบ
ให้ตาย เอ้ยผมแล้วคือผมไม่เฮ้ย
รุ่นพี่ รุ่นพี่
โอ้ยแล้วคือกูไม่เก่งไงไอ้โดนแทงด้วยไง
โอ้ย กูไม่เก่ง เออ โอ้ยเหี้ย เฮ้ย
โอ้ย
ขอใช้หน่อย
อืม
เฮ้ย แล้วได้คลิก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่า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 ชิบหายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ตั้งแต่เสีย
โอ้ย
วาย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 เฟียตันเฟียตันโมไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
วาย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 
อุ้ยอ่า
วาย เดี๋ยวขอเบรกแป๊บนึงเบรกดู โอเค เฮ้ยโอเคเบรก
เออ
เบรกพร้อม เฮ้ยเห็นไหมปึ๊บอื
โอ้โหไม่เอาเอาอุปกรณ์ในฉากมาเป็นกู
ม เฮ้ย เล่นเหลี่ยมไง บางทีเกมมันจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะโอ้ย
อืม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 
โอ้ย โอ้ย
โอ้
อืม
โอ้มันเล่นมันเล่นมัน เล่นเล่นแล้วมันเล่นแล้วมันเล่นเล่นแล้ว
อืม เฮ้ย
โอ
อืม้เรียบร้อย
ยแน่
โม
เล่นเหลี่ยม ว่าแล้วต้องกด
อืม ไหนดูดิ เอ่อ ลงซ้ายขวาลง A โอเค
อ่า
อืมรุ่นพี่เมียว
เอาออกแบบวะอืม อืมใส่
เมียว ใส่หมวกใส่หมวก ใส่หมวกไง เอ้ยหมวกใหม่เป็นไง
สมองหายเลย
<laughs> อู้ หมวกสวยดีนี่
ใส่เลย
มา แมตช์สุดท้าย โอ้โหมันเหมือนฟิกมาเลยเฮีย มันเหมือนฟิกมาเลยเฮียเฮ้ย
เอ๊ะ อันนี้อะไรวะเนี่ยขอดูก่อนนะ ทำไมกูจะใส่ skill ซ้ำมาทำไมวะเนี่ย
ฮะ
ชิบหาย
ไม่ไม่คนละอันคนละอันคนละอัน
ไม่มัน เออ
มาเอ่อ คู่หู
เหี้ย คู่หูคู่แค้น
คู่หู
คู่คู่แค้น มึงฆ่าครอบครัวกู
ไอ เป็น คนคนหนึ่งคนหนึ่งแม่ลูกตายอีกคนหนึ่งเอ่อตายตายแล้วแล้วน้องเสียบแทน
เออ แล้วพี่มันก็กลายเป็นนูบใส่
เออ
Sektor remains uncaptured. We will find him, Hanzo.
อัน
When we do, the kill is mine.
วัว
เต็มที่
เปิดมาเอ้ย
อ๋ออ๋อเหี้ยโดนเปิดโดนเปิด วาร์ปหนี ปึ๊บ
เฮ้ยโอ้โหว้าหนีด้วยอืม
ปึ๊บ อืม
เฮ้ย
แลกคนละหมัดคนละหมัด โอ้ย โอ้ยเหี้ย อู้
อืมซี่โครง เฮ้ย
เฮ้ย
เออแหม่ง
โอ้ย โอ้ยเหี้ย โอ้ เรียบร้อย
อืม
I will end you.
I will end you กูจบมึงเอง รัก two
ทู ไฟ
เฮ้ยหนีโอ้ยเหี้ย
กูเย่ละ
เออ
อืม
โอ้ยโอ้ย ทำไมกูเหมือนสกอร์เปียนในตัวอย่างภาคแรกเอ้ยภาคหนึ่งจังวะ
อืม
โอ้ย โอ้ยเหี้ย โอ้ย เรียบร้อยเหี้ย
เหี้ยแล้วกู
หมดทางสู้
แล้วกูไม่
หมดทางสู้
ท่าอะไรวะท่าอะไรวะ
อ้าว
เอ่อ
บูทาลิตี้เลยเอาเลยเลยว่าแงว
เอาไม่ทันไม่ทันแล้วบูทาริตี้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วแม่ง Flawless Victory
ทุกคน อือฮึ
ผลสรุปก็คือ
อืมใช่
ผลสรุปรู้ไหมใครชนะ
อ่า ใช่ครับ
กูชนะเพราะกูทำ fatality ได้เว้ยว้าย
โอ้ยบ้าจริง
เออเอาเป็นว่าเล่นขำๆละมั้ง
อ่าอ่ะฮะคำคำแหละ
ไว้เจอกันคลิปต่อไปภายในชาติหน้า มั้ง
ก็อาจจะแน่
หรือจะได้เห็นในชาตินี้
อือฮึ
สำหรับกู ขอบาย
ไป
ไว้เจอกัน
เจอกันบาย